เดือนเพ็ญอำนวยพร ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไง เธอก็เล่นก็ไล่อยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วตามหึงก็แล้วถ้ายังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดีที่ไม่ยอมหนี เพราะยังมีหวังใน ใจ เมื่อเธอพอ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอจะคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจ ฉันรอแบบเพราะน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา ถ้าหากเธอเห็นใจ ก็อยากให้เธอรู้ว่า ฉันเสียน้ำตาเพราะเธอไม่พอ สักที หูจักให้กำลังใจคนหุ่นคือกันอยู่ตลอดเนาะเพราะฟังหมอลำเป็นนี่ ขอบคุณค่ะ เมื่อเธอพอ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ รอให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอจะคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจ ฉันรอแบบเพราะน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอจะใจร้ายลายใจไม่ยอมเลิกราฉันก็ไม่ว่าเมื่อเธอพอ จะรออยู่ ตรงนี้ ยายสิก้มหอดบ่ล่ะลูกขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบใจได้หลายด้วยลูกไผ่เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณในหลายๆนะคะสำหรับเสียงตบมือกำลังใจ <laughs> หัวอย่างว่าหัวคักหัวแน่แต่นอบัดนี้นอ หัวว่าเป็นเพลงเพื่อชีวิตติ
หัวขวนนางนี่แล้ว
ฮะ
หัวขวนนางเนี่ยตัว
เอายามาสนะนาง
ตีเข้าใกล้ได้อยุบ่
ได้บ่กัดดอกคักก้อนสกินงฮักแควแล้ว
ก็บ่ว่าถ้าพุ่นกัดดอกท่านี้สิ
แต่ว่าลงไปบอกว่าถือ
ท่านี้พระท่านเห็นว่าเชื้อโรคท่านดอก
คักเนาะอ่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับเสียงตบมือกำลังใจนะคะขอกราบสวัสดี พี่น้องบ้านเฮานะคะพี่น้องชาว จังหวัดมหาสารคามนะคะพี่น้อง จากมาจากหมองไก่หมองไก่ห้าเรื่องเทอกับบี้เป็นสารเนาะเพราะว่าเมืองสารคามเป็นเมืองของการศึกษา
จ้า
ลูกหลานน้องนุ่งมาเรียนหนังสือกันหลายนะคะ ดีใจแล้วก็ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะคะสำหรับทีมงานเดือนเพ็ญพรมาเป็นบางส่วนนะพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวเขา
มันเจียวอย่างกับช่วงเจียวเข่าพอได้มาเป็นเต็มมัน
เอา ผู้ลางคนกับไปเกี่ยวเขาทางไกลไปซอยพี่ซอยน้อง
แมนบ่
มื่อนี้ กะบ่ได้มาก็เอาตั้งแต่ผู้ใดสะดวกมานะคะสำหรับมื้อนี้ทีมงานเฮานะคะมา
จ้า
สร้างข้อมูลซื้อในพี่น้องขอบคุณหลายๆทาง ปรุงเถากงมางานเพิ่น
ปงเท่ากงมาปูเท่ากงมา
เถานาง ชุดนี้นะคะ
จ้า
ทุกๆท่านนะคะที่ ทุกๆสมาคมนะคะที่ให้เกียรติทีมงาน เดือนเพ็ญพรในมีโอกาสมา ลองล่ำให้พี่น้องฟังสำหรับหมองนี้นะคะนาสภ.เมืองนะคะ ฮะแล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับทาง วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะคะที่ให้เกียรติศิลปินหมอลำบ้าน
ปัดเจ้าของ
เจ้าของ นะคะ 7-8 มือมานี่นะคะขอบคุณหลายๆเด้อผอ.นะคะเมื่อนี้บ่ฮู้ว่าบ่ว่ามาบ่เพราะว่าแอมเห็นตาบ่ค่อยดี
แสดงว่าเถ่าแล้วเนาะอุ
บ้าน้เทา
ย คู่แข่งเดือนเพ็ญก็มานะ
ขา ว่างไหนลูก
ฮะ
ฮะ
งัดทางงัด
งัดทางงัดแม่มบ่บาดเนี่ย
เอางัด
โอ้ย
ขันรุ่นนี้มันงัดได้กูก็เงืดละเนี่ย
จังหวะที่ รุ่นนี้มันสิงัดไหวบ่ล่ะลูก
มิตรเมียบทางเมียบนะลูก
ขอบคุณนะคะเจ้านายใจดีนะคะขอบคุณ น้ำกระชายดำผสมสมเกาหลีนะคะ
ค่ะ
แก้ ดื่มแล้วสดชื่น
บำรุงร่างกายเจ็บปวดมือ
บำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อยนะคะ
ก็คือเพิ่นว่าหั่นล่ะให้กินบ่แม่นให้ท่าบ่ซั่น
เดินเพ่น ฮะ
คันท่าหมด10 ขวดกับบ่เศร้าต้องดื่มต้องรับประทานค่ะ
ต้องกินต้องดื่มนะคะ
จ้า
รับรองว่าดีแน่นอนเพราะว่าเดือนเพ็ญซิมเป็นประจำ
สัมพ่อพี่ขึ้นดอกเนาะ
เจ้าจะบอกแบบนี้
ขายอยู่ท่านั้นค่ะทุกวันไม่ขายราคานี้แต่วันนี้ราคาพิเศษค่ะ
ค่ะนะคะ
20 บาทค่ะมีชิมได้ชิมฟรีรสชาติกลมกล่อมมาล่ะ ไปเร่อไปกินฟรีบ่สื่อว่าเป็นอย่างค่ะ
ขอบคุณ <laughs> และก็ขอบคุณสำหรับ อีหยังแน่ล่ะน้ำมังคุด
น้ำมังคุดลุงหนวดยกกำลังสอง
แล้วก็พีราพัฒน์นะคะ
จากพิรพัฒน์ยาบำรุงร่างกาย
บริษัท09น้ำแข็งหลอดเอาหลายๆเอาเจ้าตาดีเจ้าอ่านให้ข่อยเนี่ย
ขันกินน้ำยากก็กินเม็ดก็ได้ค่ะ โอ้ยอ่อนซ้อน เกิดพร้อมกัน
อาซีเนาะพี่น้องเนาะจังสี่ละมาให้กำลังใจหมอลำสารคามเฮามวนบ่มวนอสมอสาฟังเอาจักหน่อยสิได้ฟังลำเลืองจากฉากสองฉากมื้อนี้
จ้ะ โอ้มีลำเลียงความตีขึ้นเนี่ย
ค่ะนะคะ
บูยอ่อนซ้อนศาสตร์พ่อแม่เสลียนย่ายหมาขาวที่เขาคือแตงโตแล้วนั่นนะ
ขอบคุณพี่น้องหมอลำสุขุสุขคนขอบคุณ น้องนุชน้ำเด้อเอาข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นมาให้ซีมทั้งนี้แหละแม่น้อยของแม่ของเพื่อนลูกไส้
โอ้เพื่อนโลไซบาเมมโบ
เอาข้าวปุ้นมาฝากนะคะขอบคุณ ก๊อตด้วยก๊อตซิล่ามาให้กำลังใจแม่แล้วก็สุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อมวลเซนกันไป
ก็โอ้ สื่อเนาะ
ขอบคุณ ฮะ
ฮะ
หมอลำมาตะไก่
มาละมาตาไก่ ตาไก่เลยไฟแดงไปนี่กะเมียน
ธรรมดาแล้วเนาะ อ่ะมวนเส้นกันไปฟังล่ำดีกว่าเนาะนะคะเดี๋ยวจะเว้ากันต่อนะคะอ่ะฟังผลงานก่อนล่ำก่อนต่อไปค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ขอเป็นแรงใจนะคะผลงานก่อนล่ำก่อนต่อไปขอเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนนะคะ
พ่อจะฝ่าทอ คนเฮามีกำลังใจทุกคนค่ะ
ฝันให้ไกลใจเกินร้อย คอยวันที่ตั้ง ทาง อย่ารอวาสนา บอกงอเมื่อเขาเบาบอกงอเท่า ให้นาง มอง ข้างซ้ายนั้นนั้นน้อง ครัวแม่นเพียง ที่เคียงควัน หวนไปทิ้งการไกลอย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วย บัดหาสวย ยังมี น้อง
อะ ลุกขึ้นฟ้อนตามมัธยาศัยได้ค่ะ วันนี้เราเหมาแล้วมั้งงัดทั้งงัดนับกับลูกสาวน่ะนะ
อยู่ห่างเพียงไรเราแต่ใจไม่ไกลสุดโกเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถอะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาเรน รินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือ อดพร้อมก็ยอมเพ ใจลูกนี้จริงจังตั้งต่อใจลูกนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นไม่ท้อออกกินเหล้าดังเงาตาเศร้าๆคือดังสดยิ่งแก่สายตาคนที่เป็นมองหวังเยยโอ้โอเคอีผีสำน้ำลอยโอ้โอเคอีผีสำน้ำลอยอย่าท้อถอยยังไม่น้องอีกคนจนต้องแบกเอาแรงใจอยู่ขอไม่ได้รับรู้ว่าอยู่แน่วันนี้จนพอพี่อีกิ้งและเก่านุ่นย้ำชิมุนส้นเสสิเดเมื่อเดอาย ปัญหามากมายจนไร้สกันซึ่งมาเราสู้ ใครใครลบหลู่เราทนเขาบนทางเขา ไม่แก่เมื่อสามสู้ทุกยามไม่เพียงเรา ก็ใจสู้เขาเงินน้อยทำรังพอตัวแสบร่มเข็นก็เป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทน ฝนเปียกจนตามัวอยากรู้พี่อยากรู้เชื่อแต่จะนัวน้องเป็นแรงใจ ขอเก๊กไล่แรงใจอีกใจขอเก๊กไล่แรงใจอีกใจเติมแรงใจพอจะยอมแพ้ต่อมันถ้าพี่นั้นพี่จริงแต่คือแรงใจใจบ่ไม่มา หากพี่ชาย บ่ไม่มา
อ่ะ ความมวลจะพอท่านสุดพอดี เข้ามาหนาเวทีให้เห็นแจกๆกับลูกสาว มานี่มานี่
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอยหาว่าใจสดซอย มันรอยเข็มจากเสียวเธอ เย็บผ้าไปแล้วเจ้านายต้องรีบบางแห่งได้ออกไปแล้ว ไรเข็มแทงเข็มสามยามเย็น หนุ่มเอ้ยพอน้องสั่งซ้อมรักจำลอมรักจริงไม่มีรู้จ รักกันมากะปีใจที่มียกให้หมดเลย คือพระเอิญก็สมพระแบงปากแดงสุขใสได้หูจักปะคุณกับทอกันไหมหากได้โทรมาสมสัญญามาหาใครสักคำคนใจดำแน่ปากเป็นเอ็นอีกปากว่ามีเสียงมองความบอกตะตอมไอเป็นสะซ้อมรู้เป็นละมอ จากสองกลายเป็นสามยืนมา เพื่อนอย่าพาสาวเด็กกันในรอยหันเดียว บางที แฟนเรานั้นมาเที่ยวออกแฟนเราคงเที่ยว จีบเพื่อนของเราก็ไม่นานผ่านมาอีก3 เดือน ใจเราเพื่อนจากรักมาเป็นเศร้าก่อนเพื่อนของเราก็แต่งกับแฟนของเรา ความทุกข์ความเศร้า มีเราคำเนินเป็นคน มีทั้งโตนทั้งตายได้หำข้ามานอนไกลอาภาไอ้ลายถ้าสุขได้ดวงถามได้กันว่าไอ้ตามาภาษาร่วมมาพองหอมโซลนชนหันใจใหญ่จังหัวใจให้เอกที่บ่าบ่พอ คลองน้ำตะไม้เศร้าตรงพาหัวใจระบมลมลมแรงแรงความฝันถึงไม่หลับกลางคืนก็มาทำงานกลางวันทางอยากร้องลั่นสุดกัดกลัวกองโรงงาน เมื่อทำงานใจก็คิดไปแล้วคิดไปจะได้หัวใจแสนทรมานเข้มจากนั้นหรือทิมนิ้วมากลางนิ้วสถานน้ำตาผู้สาวโรงงานที่ปากอะไรอาวรณ์ มาตอนเข็มแทงกระเดียวหัวใจเยียวเลือดย่อยขี้ใส่ยังหมอแทใจปรมาในกิซุมแต่ซ้ำสิสยามโลกอารามไว้เห็นอำเกินหัวใจมันเดิน อยู่คือ มา ขอบคุณค่ะ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังเขาคอยตะวันลอยจะลาเผาพระสุเมน นกน้อยที่คู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นมองเห็นเช่นสีคราม อาลาก็แฟนอยู่ทางแดนแสนปวดหัวใจ รีบไปลงลายพบสาวใหม่ในเสียม หนุ่มน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงยามตาสีครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย ตาวันคอยจักเสียลอยลอยไปพร้อมกันนี้ที่นี้จากน้องสวนพ่อบ่น้องเสียงว่าดอกออกขอให้สีกันตกใจบางวันว่าไม่ใช่มา เดินหรือว่าจะนั่งเหมือนพี่สั่งมาสกินหัวใจนี่น้องที่มันเป็นไม่อยากเห็นจะไม่อาก็อายหลายวันแล้วยังไม่คลายไม่สลายคนหลังยังคอยมันสบายชมตัดวันนี้เปรียบใส่ปากเพบอกไม่เจ้าต้องคนแม่ในคนมีจักนะจักยามไม่ถามหัวใจอยู่ว่าถึงเธอเขาคนเราตรองดูตัวด้านความทรมานนี่คือการรอคอย พี่ จากน้องไปติดไปตะน้องสักหน่อยคิดบ้างนะคนละคอยใจดอกน้อยแทบขาดร้อนร้อน ถ้าหากจะคิดหอดใจ จะรักสาวใดคิดไรใจงอน ยิ่งคนนั้นเขาเคยหักนอน เขาอาวรณ์ร้อนเราดังไฟเผาสวง บอกบางนะคนคอยอยู่หลาย บอกเขาบ้างอย่าคิดคำลวง คนเขาคอยช่างห่วงช่างห่วง รักลดสวงเขาบาง พันปีเป็นเดือนคาถาคำสัญญาอย่างเขาเก่าคนเดียวทำออกแล้วควาย ตาสายน้องว่าแลแค่วันหนึ่ง24 ชั่วโมงบอกเห็นตรงอาสอยำเสมอเห็นไหมบอกคือได้เห็นเจ้า ฮะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับเสียงตบมือกำลังใจ